สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีรายงานข่าวว่าทางด้านริซี่ซูแนกนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนั้นได้ออกมาชี้แจงว่าณปัจจุบันนั้นยังไม่มีแผนการส่งพวกครูฝึกทหารเข้าไปประจำการในยูเครน ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ที่ทางรัฐมนตรีกลาโหมของอังกฤษนั้นได้แสดงความคิดเห็นว่าทางด้านอังกฤษนั้นอยากจะส่งทหารเข้าไปช่วยยูเครน โดยเฉพาะการฝึกฝนให้กับทางด้านกองทหารของยูเครนในประเทศเพื่อที่จะทำสงครามกับทางด้านรัสเซีย ริซี่ซูแนกนั้นออกมาบอกนะครับว่าจากกรณีที่แกรนชาร์ฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งว่าตัวเขาอยากส่งครูฝึกทหารเข้าไปในยูเครนเพิ่มเติมจากโครงการให้การฝึกฝนกองกำลังยูเครนในอังกฤษและก็ประเทศตะวันตกอื่นๆหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับปรากฏว่าริซี่ซูแนกก็บอกว่าปัจจุบันนั้นยังไม่มีแผนส่งทหารอังกฤษเข้าไปยังยูเครนสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมพูดอาจเป็นการพูดถึงสิ่งที่เป็นไปได้ในวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าที่เราอาจจะทำช่วยการฝึกบางอย่างในยูเครนแต่ในขณะที่เวลานี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเรายังไม่ได้ดำเนินการแบบนั้นในขณะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านดมิทรีเมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียได้ออกมาเตือนนะครับว่าทหารอังกฤษทุกนายที่เข้าฝึกฝนให้แก่ทหารยูเครนในประเทศยูเครนจะกลายเป็นเป้าหมายโดยชอบธรรมของกองกำลังรัสเซีย ในขณะที่อังกฤษนั้นได้มีการมอบการฝึกทหารหลักสูตร ห้า สัปดาห์แก่กองกำลังยูเครนราวๆ สองหมื่น คนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีความตั้งใจจะเดินหน้าให้การฝึกฝนในจำนวนพอๆกันในอนาคตอันใกล้นี้ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนั้นเนี่ยครับแกรนแชปได้ระบุว่ามีโอกาสที่จะเสนอการฝึกทหารแก่กองกำลังยูเครนภายในประเทศยูเครนหลังจากนี้ หลังจากที่ตัวเขาเองนั้นก็ได้พูดคุยกับบรรดาผู้บัญชาการทหารแห่งกองทัพอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาในขณะที่ทางด้านแกรนแชปบอกว่าสิ่งที่ผมพูดในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าท้ายที่สุดแล้วมีโอกาสที่จะทำการฝึกฝนในประเทศยูเครนจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตะวันตกของประเทศยูเครนและคิดว่าเวลานี้มันคือโอกาสที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นในประเทศแห่งนี้ พร้อมกันนั้นแกรนชาร์ปยังได้แสดงความหวังว่าบริษัทกลาโหมของอังกฤษอย่างเช่น บี เอ อี System จะเดินหน้าแผนจัดตั้งโรงงานผลิตอาวุธในประเทศยูเครนอีกด้วย ความเคลื่อนไหวเหล่านี้กลายเป็นความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายนั้นให้ความสนใจนะครับว่าอังกฤษเองกล้าที่จะเสี่ยงในการนำทหารจำนวนหนึ่งนั้นเข้าไปประจำการอยู่ในประเทศยูเครนหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้านรัสเซียเองก็ออกมาบอกนะครับว่านั่นคือความชอบธรรมที่รัสเซียก็พร้อมที่จะโจมตีกองกำลังทหารของอังกฤษทันทีหากมีการส่งเข้าไปในยูเครนนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นอย่างที่ทราบกันว่าริซีซูแนกนายกรัฐมนตรีนั้นได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไม่มีแผนทำอย่างที่ทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดครับ